ครับวันนี้อยู่กับผมในรายการปังปอนเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า riktor ในเกม ROV นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูไอเทม rune และพลังแฝงของผมก่อนเลยนะครับ ไปเริ่มที่ไอเทมนะครับ ไอเทมผมก็จะตับประมาณนี้นะครับ มีเป็นรองเท้าวิ่งเร็ว เกราะไฟ Broken Spear Omni Arm Phoenix Tooth แล้วก็เกราะตายเกิดนะครับ จดจำได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู rune กันเลยนะครับ rune riktor นะครับ ผมจะใช้เป็นเจาะร้อยนะครับ เจาะร้อยก็มี Onslaught Onslaught 10 เมตร สปิริต10 เมตร แล้วก็ Dragon Claw 10 เมตรนะครับ ต่อไปเป็นพลังแฝงนะครับ พลังแฝงนะครับ ผมจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู intro ก่อน เอาละครับ เดี๋ยวรอโหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเล่น riktor อย่างหมดเปลือกเลยนะครับ riktor ผมก็เล่นไม่ค่อยช่ำมากครับ แต่เป็นตัว main ผมนะครับ ก็ตอนเริ่มเกมเราอัพหนึ่งนำนะครับ อัพหนึ่งนำครับใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็นรองเท้าวิ่งไวนะครับ รองเท้าวิ่งไว เหมาะกับ riktor ที่สุดเลยครับ อันนี้เราก็จะช่วยป่าตีนะครับ เพราะอิชาฝั่งเขาจะมาเวทครับ เพราะมันมีเฟอร์บอลกวนๆนะครับ เดี๋ยวก็รอดูครับนะครับ ผมก็งัดไปแล้ว จังหวะนี้ผมพลาดครับ ถ้าผมอยู่ในพุ่มไม้ผมงัดอิชาได้นะครับ เนี่ยครับเขายังไม่หยุดเวทเราเราก็ต้องกลับไปช่วยป่าก่อนนะครับ ไล่ฝั่งมันกลับไปนะครับ ช็อตนี้ถ้ามาจ้ามี damage หน่อยนะครับ น่าจะฆ่าอิชาได้ครับ แต่อลิสมาเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เราถอยกลับไปกันเลนก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าเราปล่อยเลนมานะครับ จะแบบทำให้เงินเราหายได้นะครับ เสียเงินนะครับ แล้วก็เสียนกด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเวล3นะครับ แล้วก็ตอดตัวของล็อกซี่ไปก่อนนะครับ เพราะเราจะสู้อะไรกับเขาไม่ค่อยได้นะครับ จนกว่าเราจะ4นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมออกเป็น เจาะเกาะเล็กก่อนนะครับ เพื่อแบบ จะได้ burst damage นะครับกับ ulti นะครับ เจาะเกาะ นี่ครับเขาแอบอยู่นะครับ <coughs> โทษทีครับ เนี่ยแล้วก็เคลียร์ creep ก่อนเพราะเราเป็นตัวเคลียร์ creep ไวนะครับ เนี่ยเราเคลียร์ creep ไวแล้วก็ไป gank ไวนะครับ โอเคครับ เราไป gank นะครับ มาไล่อีชาไม่รู้จะไล่ได้ป่ะเพราะเรายังไม่มี ulti เดี๋ยวเราน่าจะได้กลับไปกันเลนก่อนครับ นะครับช็อตนี้ ผมเห็นล็อกซี่เอา มังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะลัดมังกรล็อกซี่นะครับ เนี่ยครับแล้วพอลัดเสร็จเรารีบถอยเลยนะครับ ถึงเราจะมีสี่เราก็อย่าเพิ่งห้าวๆกับเขานะครับ สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับ ทำไมเราจะไม่พลาดครับ ช็อตนี้นะครับล็อกซี่พลาดนะครับ ล็อกซี่จะเปิด ulti มา ตอนที่เรากด skill 2เรา skill 2เราจะล้างทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวช็อตนี้นะครับ เราจะมาเอาอีชานะครับ โอเคครับ ป่าเราทำดีมากครับ ตอนแรกผมเหมือนจะทะเลาะกับป่านะครับ ว่าแบบ ทำไมเอายีน่ามาป่าทำไมอย่างนี้ทำไมไม่เอาตัวอื่นมาป่า แต่เขาพูดแบบ เขามั่นใจตัวเองมากครับ ผมชอบคนอย่างเงี้ยแหละครับ ตอนนี้เราก็เปิด ulti ไปแล้วนะครับ ไล่หวด ไปเลยครับช็อตนี้เขาก็เปิด ulti พลาดอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วผมก็ไล่พลาดด้วยทำให้เขา หนีไปได้นะครับอ๋อ โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ ริปโป้นะครับ จะไล่ฆ่าเราแต่ความหิวนะครับทำให้คน ตายได้นะครับ ป่าเรามาซ้อนทันนะครับ แล้วก็ ใส่ทุก skill หมดครับทำให้ริปโป้ตายผมต้องขอบคุณป่ามากเลยนะครับ จังหวะเนี้ย ถ้าไม่ได้เขาผมคงตายนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เดินเกมต่อเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวผมพากย์ต่อนะครับ <coughs> โอเคครับ แล้วเราก็รอจังหวะนะครับ งัดไปครับ แต่จังหวะนี้ผมอาจจะพลาดมากเลยนะครับ แต่เขาพลาดกว่าผมอีกครับ ตั้งแต่เล่นเจอล็อกซี่นะครับ เขายังกด ulti ไม่โดนผมเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูล็อกซี่ตีนกไปก่อนนะครับ เราจะลัดนกล็อกซี่ได้หรือไม่ รอดูครับ ล็อกซี่เหมือนเขาแบบจะ แบบไม่ตีนกเราก็ไม่ได้ตีนะครับช็อตนี้เป็นช็อต จิตวิทยานะครับ ว่าใครจะได้นกไปแบบ เปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับ จิตวิทยาจริงๆ แต่เรา skill แรงกว่าล็อกซี่ครับ งัดเข้าไปแล้วก็ตีหนึ่งครั้งทำให้เราได้นกมาเลยนะครับ ล็อกซี่ก็เปิด ulti ว่าวเหมือนเดิมนะครับ เราเปิด ulti สู้ล็อกซี่ไปเลยครับจังหวะนี้มาจ้าน่าจะมาทันนะครับ แล้วก็สู้ๆไปครับ <coughs> ถึงเขาจะยื้อไงเขาก็ตายอยู่ดีครับ เพราะเพื่อนเรามา gank แล้ว เรามี skill หนึ่งพอดีครับ เรียบร้อยครับ ตาย ต่อไปอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นแนะนำไอเทม rune และพลังแฝงยังหมดเปลือกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับบ้านก่อนนะครับ เกมนี้ผมจำได้ว่าประมาณ 20 กว่านาทีอะครับ นานมาก ก็เดี๋ยวผมจะพากไปด้วยนะครับ เพื่อความมันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กลับไปการเรียนก่อนนะครับ ต้นเกมเราได้เปรียบแล้วครับ แต่ late game เราน่าจะเสียเปรียบเพราะฝั่งเขามีเป็นไวโอเลตนะครับ เกิด ฝั่งเราเทวนัสก็ใช่ย่อยนะครับ เพื่อนๆเห็น bug เมื่อกี้ไหมครับ bug ของยีน่าครับ มายังไงผมก็ยังงงเลย ตอนแรกผมนึกว่ายีน่ามาซ้อนเรานะครับ แล้วก็ตีๆไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไป gank กับเพื่อน จังหวะนี้เราน่าจะได้ป้อมนะครับ แต่ผมตัดสินใจพลาดตั้งแต่ตอนแรกครับ แล้วเขาก็ลากผมเข้าป้อมไปด้วยครับ ผมจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยครับ โอ้โห skill หนึ่งมาทันครับ ถ้า skill หนึ่งมาไม่ทันผมน่าจะตายครับ ตอนนี้ผมควรกลับบ้านนะครับ ผมห้าวครับ แล้วก็สะกิดสะกิดเขาไปก่อนครับ เขาเป็นล็อกซี่ครับ เขาอึดกว่าเรา ล็อกซี่จะพยายามมาล่านกเรานะครับ แต่เราน่าจะแข็งกว่าครับ นี่จริงด้วยครับ เราแข็งกว่าเขานะครับ ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ เพื่อไปเติมเลือดเพื่อพร้อมกับสำหรับการสู้ต่อไปนะครับ riktor นะครับ เป็นตัวที่ ถ้าคนเล่นเป็นนี่ก็โหดมากนะครับ ถ้าคนเล่นแบบ อ่อนๆแบบไม่ได้เรื่องแล้วก็แบบสุดๆเลยครับ นี่ผมก็ฝึกเล่นนะครับ เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ผมทำขนาดนี้แล้วฝากทุกคนกด Subscribe ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้ผมถึง 50 sub เร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ <coughs> ทานโทษครับ โอเคครับ แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เรื่องรีบได้ Broken Spear มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเกราะไฟนะครับ เพื่อเผาผลาญรูขุมขนนะครับ เอานี้เรามาช้าไป buff ฟ้าแล้วเขาตายแล้ว ช็อตนี้นะครับ เป็นช็อตที่น่าจะ เก็บอิชานะครับ แต่กลายเป็นเรา มาช่วยป่าเรามาอยู่ล่างนะครับ ยีน่าป่าแรงนะครับ กด skill หนึ่งทีนี่แบบ หายเป็นวงเลยนะครับ ช็อตนี้ขึ้นน่าจะเก็บอีชานะครับ ใช่ใช่ช็อตนี้ผมจำได้ ช็อตนี้นะครับ ไล่กันผมก็หยุดหน้านะผมไล่อีชาได้นะครับ ผมก็ไล่ไปอีกครับ ช็อตนี้สวยมากครับ แล้วผมก็น่าจะได้ last shot นะครับ แล้วผมก็ต้องรีบกลับไปกันเลนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลนกลางครับ เลนกลางเดี๋ยวเพื่อนลงมาได้ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเลนกันเลนเรานะครับ เพื่อไม่ให้ทำให้เราเสียตังค์หรือว่าเสีย wave นะครับ และเสียป้อมได้ เนี่ยพอเรามีเกาะไฟชิ้นเล็กนะครับ มันก็จะช่วยเราตีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เราเคลียร์ creep ชุดนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไป gank เนาะครับ เนี่ยล็อกซี่เขายังไม่มานะครับ เราก็น่าจะได้ป้อมไปด้วยนะครับ พอได้ป้อมเสร็จเราก็ต้องรีบไป gank นะครับ เพราะเราเป็นตัว gank ไวนะครับ <coughs> โอ้ยลือบ่อยมากเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะออก Omni Arm นะครับ ผมชอบตีเร็วนะครับ Omni Arm เนี่ยควบคู่กับ skill ตอนที่อยู่พื้นดินนะครับ แรงมากเลยครับ มันจะตีเร็วด้วยครับ ตีเร็วแบบ ตีจนผมนึกว่าเป็น carry เลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปกันเลนนะครับเนาะ อย่าให้เขาได้ป้อมเรานะครับ offlane เราห้ามเสียป้อมก่อนนะครับ ถ้าเสียป้อมก็คือชี้เลยนะครับ ว่าใครจะชนะหรือแพ้นะครับ ตัว offlane เราควรกด offlane ด้วยกันนะครับเนาะอ้าวสวยแล้วเทวานัสออกนะครับ เทวานัสออก carry ด้วย แต่เรายังมียีน่าอยู่นะครับ ยังมีป่าอยู่ก็ 50-50% ครับ ที่จะแพ้หรือชนะ ตอนนี้เราก็ เคลียร์ไปก่อนนะครับ เราก็เปิด map ให้เพื่อนนะครับ ถึงเราจะไม่ใช่ roam ก็เถอะ ช็อตนี้นะครับ ป่าเราเข้าผิดจังหวะนะครับ แล้วผมก็เข้า ถ้าผมเข้าไปผมก็น่าจะตายด้วยครับ ผมตัดสินใจรอดักครับ แล้วผมก็น่าจะได้กลับไปเคลียร์เลนนะครับ ช็อตนี้เขามาเยอะมากครับ ผมต้องถอยครับ ถ้าผมเข้าคือ ตายครับ แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะตายนะครับ ผมยังงงอยู่เลยผมตายเพราะอะไร เพราะผม ปาด พอผมกด skill 2เสร็จแล้ว ผมเห็นเหมือนมาลอดจะปาดนะครับ แต่ ริบโบลูบูนะครับ กด skill 2มา เราก็เลยตายเลยครับ เนี่ย สวยครับ สวย ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆเลยนะครับ ป่าเราช่ำมากนะครับ เกมนี้ ใส่ป่าแบกนะครับ แต่ทีมเราอย่างหนึ่งคือไม่ดันกันเลยนะครับ ต้องมาดัน late game นะครับ ส่วนเทลก็ <laughs> ยังไม่กลับเข้ามาครับ เราตายไปหนึ่งแล้ว late game ผมจำได้ว่าเทลน่าจะกลับมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ก็เพื่อนสั่งให้ตามมาครับ เราก็ขึ้นมาเปลี่ยนเลนบ้างนะครับ หรือเขาเรียกว่าสลับกันนะครับ แต่ carry เราไปนู่นหมดแล้วนะครับ ที่จริง ผมได้ตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ แต่มาหลอกเขาแย่งผมไปนะครับ ผมก็เลยได้เล่น riktor นะครับ เดี๋ยวผมมาดักพุ่มนะครับ เขามาเยอะเกินไป ผมก็ต้องถอย เนี่ยครับ ผม ช็อตนี้ผมพลาดนะครับ ผมควรจะตัดสินใจงัดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็พาเพื่อนร่วมทีมมาตายด้วยครับ ผมพลาดนะครับ ทำให้ผมตายไปสองแล้วนะครับ ผมรู้สึกท้อแท้มากเลยนะครับ ตอนนี้แต่แบบ ผมคิดว่าไงผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูไงครับ ผมต้องมีกำลังใจนะครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากด้วยนะครับ เกมนี้ยาวนานจริงครับ เดี๋ยวรอผมเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไฟนะครับ โอเคครับ เราน่าจะเสียป้อมล่างนะครับ เพราะความพลาดของผมเมื่อกี้นะครับ ความประมาทผมนะครับ เข้าไม่ทัน แล้วฝั่งเขาก็มีไวโอนะครับ เดี๋ยวเราลองงัดไวโอนะครับ ไวโอเขาน่าจะพลาดนะครับ เดี๋ยวเรา พุ่งเข้าไปงัดเลยครับ นี่ครับ แต่รอบนี้ผมพลาดครับ แต่ไวโอเขากิ้งมาหา ความตายนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ตาย ตายครับ มาหลอกเราแรงจริงครับ ปาดเป็น true damage เนาะมาหลอกอ่ะ มันก็เลยแรง นะครับเดี๋ยวผมก็ทำหน้าที่ gank เลน สลับเลนโยกเลนนะครับ เพราะตัวเรามันตัวคล่องแคล่วนะครับ เราต้องใช้ความสามารถของตัวละครให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็นตัดเลือดนะครับ เพราะฝั่งเราไม่ได้ออกตัดเลือดสักคนเลยครับ มันตัดเลือดลิปโป้ครับ ลิปโป้มันดูดเลือดแรงไปอะครับ มันก็ต้องออกมาตัดเลือดครับ ช็อตนี้มาหลอกเขาไม่น่าควรเดินเข้าไปนะครับ เราก็ต้องแอบดันป้อมนะครับ แล้วก็ แอบดันป้อมไปครับ ถอยครับ ถอย ถอย ถ้าเราฝืนดันฝืนเอาล็อกซี่นะครับ เราอาจจะเอาไม่ได้นะครับ แถมตายด้วยครับ ช็อตนี้เราทีมเราสวยมากครับ แล้วเราก็ last shot ไปด้วยนะครับ ทำให้ได้ป่าฝั่งเขามาทำให้แบบ ตัวเรารวยขึ้นนะครับ โอเคครับ เทลน่าจะกลับมาแล้วนะครับ เทล เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะเปิดมังกรนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์เลนไว้ก่อน โอเคครับ เราได้ตัดเลือดแล้วนะครับ เราได้ตัดเลือดแล้ว เราก็จะ fight กับริปโป้ได้สะดวกแล้วนะครับ เราจะเอาเป็นเฟเนทูสนะครับ ดาบแดงเพื่อเพิ่ม damage นะครับ เราอาจจะไม่ได้ออกตายเกิดนะครับ ช็อตนี้นะครับอลิสมาเห็นเราทัน ถ้าเรามาดักตรงนี้สวยๆก็นะ จะไม่ตายครับ ช็อตนี้มอลล็อกช็อกไปแล้วนะครับ ผมตามทันครับ แล้วก็ล้วงแนวหลังไปได้เกือบหมด ได้ถึง2ตัวครับแนวหลัง หายเลยครับ ถ้างัดสวยก็ แจ่มๆครับ ช็อตนี้ครับยีน่าช่วยเราได้อีกแล้วต้องขอบคุณเขานะครับ โหล็อกซี่ วืดตั้งแต่ต้นเกมจนจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็เอา buff แดงไปก่อนนะครับ buff แดงนะครับสำคัญต่อเรานะครับ งัดหนึ่งแล้วก็ตีงัดหนึ่งแล้วก็ตี slow มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดันป้อมนะครับ แต่ริปโป้โอเคครับริปโป้ไม่ ดันป้อมนะครับ เทลดันป้อมครับเทลดันป้อมครับ เทลตีป้อมอย่างเดียวครับเทล ช็อตนี้ผมไม่ตายด้วยนะครับ แล้ว เราต้องกลับนะครับ เพราะฝั่งเขาเกิดรัวๆกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ต้องรีบกลับนะครับ ถ้าเราฝืนดันนะครับ เป็นฝั่งเขานะครับ จะพลิกเกมมา ทำให้ฝั่งเราแพ้ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับ ป่าเราอยู่บนใช่ไหมครับ เราก็เอา creep ไปเลยครับ เพื่อ ทำให้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งก็จะเสียเปล่านะครับ เราก็เก็บมาใช้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยว creep มันก็เกิดใหม่นะครับ 90 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดทำคลิป นับเวลา buff เวลาเล่น offlane ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอถึง10ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ แล้วก็เดินเกมต่อไปครับ โอเคครับ เราก็รอดักนะครับ เราเป็นตัวรอดัก เดี๋ยวเรา split push แยกดันนะครับ split push แปลว่าแยกดันนะครับ แยกออกไปทำ creep ให้สูงๆ ดันเลนสูงๆนะครับ จะได้แบบมีช่องว่างในการเล่นนะครับ ดันๆไปเลยครับ แยกดันออกมา แล้วก็กลับเลนนะครับ ตอนนี้มาหลอดเราช็อกเข้าไปแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครตามนะ ไม่มาหลอดเราตายนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าผมพุ่งเข้าไปผมอาจจะตายนะครับ ผมก็เลยวิ่งไปหาไวโอเลตแต่ ไวโอเลตเขาเห็นเราก่อนนะครับ เราก็ต้องถอยออกมา ตอนนี้นะครับ สภาพเกมเราเสื่อมมากเลยนะครับ จากเกมนำนะครับ กลายเป็นเกมตามเลยนะครับ เพราะมาหลอกเราช็อกเข้าไปแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่ครับ แล้วช็อตนี้ผมก็พลาดครับ ผมงัดไวโอเลตไม่โดนครับ ผมเห็นไวโอเลตแล้วแหละ แต่ผมงัดไม่โดนครับ แต่ทีมเราก็เก็บได้ไปถึง2ตัวนะครับ แล้วทีมเราควรถอยนะครับ ตอนนี้ แต่ ยีน่ากับมาจ้านะครับห้าวจริง แต่ยีน่าเขา โหดมากครับ ตายไป1เองครับ สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอเกิดนะครับ เดี๋ยวทีมเราน่าจะทำอะไรได้เยอะแหละ โอ้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ถ้าถึง10ไลค์นะครับ ผมจะทำคลิปสอนเล่น offlane ตัวต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอกันเข้ามาได้นะครับ ตรงคอมเมนต์ ฝั่งเราเอามังกรอยู่นะครับ ตอนนี้นะ แล้วเราก็เกิดทันทีนะครับ เราจะ ลอง เอา buff แดงฝั่งเขานะ เอา buff แดงฝั่งเรานะครับ จะเอาหรือไม่เอานะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับ โอเคมาเอามังกรเล็กนะครับ ตอนนี้เรา ตีเร็วมากครับ ได้ Omni Arm มา ผมยังแปลกใจอยู่เลยทำไม riktor เราตีเร็วจัง เพราะว่าเราอยู่บนพื้นเนาะครับเนาะอยู่บนพื้นแล้วก็มี Omni Arm เนาะ ทำให้เราตีเร็ว โอเคครับ ฝั่งนี้ตอนนี้นะครับ เกมเราตามมากครับ ไวโอเลตฝั่งเขาเกิดแล้วครับ แล้วตอนนี้ผมงัดอีชานะครับ แล้วผมก็ถอยออกมา นี่ผมไม่ตายตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ทีมเราก็พลาดอยู่นะครับ ทำให้เกมเราเสื่อมนะครับ แล้วตอนนี้เทวนาถก็โดนไล่นะครับ ผมก็ต้องรีบถอยนะครับ ผมรอดักพุ่มนะครับ แต่ไม่ได้จริงๆครับ ทีมเรา <coughs> ตอนนี้นะครับ เริ่มเละแล้วนะครับ พังแล้วครับ แล้วก็ต้องแยกดันมา ดันเลนบนนะครับ เพื่อดัน creep ไม่สูงนะครับเนาะ ช็อตนี้นะครับ ผมคิดถูกนะครับ ที่ผมไปตัด creep นะครับ ไปตัดแอบดูสักพักแล้วก็ไปตัด creep นะครับ ถ้าเราไม่ตัด creep เราก็จะเสียจังหวะนะครับ อาจจะเสียป้อมได้เลยนะครับ ช็อตนี้ยีน่าตัดสินใจจะเข้าไม่เข้า แต่ผมต้องมาตัด creep ก่อนนะครับ ยีน่าตัดสินใจเข้าแล้วก็ทำให้ยีน่าเกือบตายนะครับ ผมตัด creep เสร็จเขาไม่มี creep เดินนะครับ เราก็ ทำจังหวะได้แล้วครับ ทำให้ทีมเราเกิดตามกันมานะครับ เดี๋ยวเรารองัดนะครับ รองัด นะครับผมเห็นอิชาเดินมาแล้วครับกับลิโป้ แล้วช็อตนี้นะครับ ผมหนีเสือไปปะจระเข้ครับหนีไวโอเลตมาปะอลิสนะครับ แล้วมาหลอกก็กระโดดพลาดนะครับ แล้วตอนนี้เราต้องทำจังหวะดีๆแล้วนะครับ ผมเห็นเลนบนแล้วแหละว่า creep มาเยอะ แต่ผมยังไม่ไปนะครับ ผมต้องมารอดักไวโอเลตนะครับ เพราะไวโอเลตเลือดเหลือน้อยมากตอนนี้ แล้วผมก็ตัดสินใจเข้าไปงัดไวโอเลตนะครับทำให้เกมพลิกได้ครับ เพราะไวโอเลตตัวเป็นตัวแบบ พอเงินนำแล้วมันจะสู้ยากครับ เหมือนเอเลนดอร์ครับ แล้วช็อตนี้นะครับผมจะกลับไปกันนะครับ แต่คงไม่พอครับ ผมก็เลย ดันเลยครับ ทีมเราก็เลยดันเข้าไป แล้วช็อตนี้ผมก็เกือบตายนะครับ แต่ป้อมแตกก่อนนะครับเนาะ เนี่ยผมกด ulti ก่อนกลับทันทีเลยครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมผมนะครับ ว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปอาจจะนานไปหน่อยนะครับ แต่เปี่ยมด้วย การสอนเล่นแบบ หมดเปลือกเลยนะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ re-rank แล้วเนาะผมก็อยู่ได3เนาะได3ได3ประมาณ 2-3 ดาวเนาะครับเนาะ ได2หรือได3นี่แหละ ผมจำไม่ได้ ได2 1 ดาว โห ผมเจอแต่ละทีมมา ก็ โอเคครับ ผมรักทุกคนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย